สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Project Power พลังลับ พลังฮีโร่ เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เจมี่ ฟ็อกซ์ รับบท อาร์ต โจเซฟ กอร์ดอน เลวิต รับบท แฟรงค์ และโดมินิก ฟินแบ็ก รับบท โรบิน สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ บิกกี้นำเรือขนสินค้าเข้ามาจอดยังท่าเรือ และนัดหมายพ่อค้ายาเสพติดเมืองนิวออร์ลีนมาพบที่นัดหมาย เพื่อนำเสนอสินค้า เป็นตัวยาที่ทำให้คนสามารถมีพลังพิเศษได้ในเวลา 5 นาที บิกกี้ได้แจกฟรีแก่พ่อค้ายาก่อนเพื่อกระจายสินค้า โรบิน เด็กสาวที่ขายยาดังกล่าวให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง แต่เธอถูกวัยรุ่นที่ซื้อยาตลบหลัง คิดจะปล้นยาเธอ ทันใดนั้น แฟรงค์ นายตำรวจเข้ามาช่วยเหลือโรบินได้ทัน และยึดของกลางมาทั้งหมด โดยส่งคืนให้โรบิน และขอซื้อยาไป1เม็ด แฟรงค์ยังได้มอบมอเตอร์ไซค์ให้โรบินเป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วย ทั้งสองจึงแยกย้ายกัน อาร์ต ชายวัยกลางคนขับรถไปตามลายแทงที่เขาได้รับมา เขาขับรถไปถึงหอพักแห่งหนึ่งในแหล่งชุมชนเสื่อมโทรม แล้วเดินเข้าไปในตึก เคาะประตูห้องหนึ่ง ถามหาคนชื่อ นิว นิวจึงเปิดประตูออกมา และถามว่าใครส่งนายมา อาร์ตจึงตอบว่า ไซมอนส่งมา ให้โทรไปถามได้ นิวจึงขอเวลาไปโทรศัพท์ แต่อาร์ตได้ปลดล็อกประตู แล้วเข้าไปในห้อง พบว่ามียาพลังฮีโร่จำนวนมาก เขาจึงหยิบปืนลูกซองออกมา เพื่อจับตัวนิว แต่นิวไหวตัวทัน กินยาไป1เม็ด ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์เพลิง นิวพุ่งเข้าใส่อาร์ต แต่อาร์ตหลบได้ทัน นิวจึงวิ่งไล่ตาม อาร์ตจึงสาดน้ำใส่นิว นิวเห็นท่าไม่ดี กินยาเพิ่มไปอีก3เม็ด แล้วบุกเข้าไปยังห้องน้ำที่อาร์ตหลบอยู่ อาร์ตเอาเสื้อคลุมชุบน้ำ แล้วคลุมไปที่ตัวนิว แล้วผลักลงไปในอ่างน้ำ นิวสำลักน้ำ อาร์ตพยายามเค้นข้อมูลว่าแหล่งยาได้มาจากไหน นิวไม่ยอมบอก สุดท้ายบอกมาชื่อหนึ่งว่า บิกกี้ และอยู่ดีๆ นิวมีอาการแปลกๆ อาร์ตจึงรีบวิ่งหนี ร่างนิวจึงระเบิดแหลกละเอียด เมื่ออาร์ตฟื้นขึ้นมาจากแรงระเบิด เขาได้หยิบโทรศัพท์ของนิวมาเพื่อสืบต่อ อาร์ตส่งข้อความไปยังเบอร์ที่นิวติดต่อบ่อยๆ ซึ่งเป็นเบอร์ของโรบิน โรบินได้ยินข่าวที่หอพักนิวเกิดไฟไหม้ เธอจึงนัดพบนิว อาร์ตจึงไปยังที่นัดหมาย โดยอาร์ตนั่งรอที่ร้านอาหารจนค่ำ จนได้เจอกับโรบิน อาร์ตจึงดักรอโรบินตอนที่โรบินออกจากร้านอาหาร เมื่อสบโอกาส อาร์ตจึงลักพาตัวโรบินใส่ไว้ท้ายรถ แล้วขับไปยังที่อื่น เมื่อกล่อมโรบินได้แล้ว อาร์ตจึงพาโรบินมานั่งหน้ารถ และให้โรบินพาไปยังแหล่งขายยา โรบินได้แอบส่งข้อความไปหาแฟรงค์ให้มาช่วย แฟรงค์จึงรีบไปบ้านโรบิน และพบว่ามีตำรวจลับมาสืบสวนแม่ของโรบิน แฟรงค์จึงใช้ไหวพริบช่วยแม่โรบินไว้ได้ และติดตามรถของตำรวจลับไป ทางด้านอาร์ตและโรบินไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ซึ่งโรบินต้องเข้าไปพบกับคนปล่อยยา เธอได้บอกว่ามีคนติดตามเธอมา คนปล่อยยาจึงกินยาไป1เม็ดแล้วออกไปสู้กับอาร์ต อาร์ตสู้ได้อย่างสูสี สุดท้ายอาร์ตสามารถจัดการคนปล่อยยาได้สำเร็จ และได้ข้อมูลว่าพวกนี้ใช้ผู้คนในเมืองนิวออร์ลีนเป็นหนูทดลองยา ทันใดนั้น คนปล่อยยาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อเลย 5 นาที อาร์ตสามารถจัดการได้สำเร็จ แต่อาร์ตเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส โรบินจึงนำตัวอาร์ตไปเย็บแผล เมื่อปฐมพยาบาลเสร็จ ทั้งสองจึงเดินทางไปยังที่ต่อไป ซึ่งเป็นแหล่งกบดานของพวกปล่อยยา ระหว่างทาง อาร์ตบอกโรบินว่า ที่เขาทำอยู่นี้เพื่อตามหาลูกสาวเขาที่ถูกคนพวกนี้จับตัวไปทดลอง เมื่อถึงที่หมาย อาร์ตบอกให้โรบินรอข้างนอก อาร์ตจึงบุกเข้าไปคนเดียว เมื่อเข้าไปยังชั้นใต้ดิน พบว่าบิ๊กกี้กำลังเสนอยาตัวใหม่ ซึ่งมีนักธุรกิจหลายคนกำลังนั่งฟังอย่างตั้งใจ บิ๊กกี้ให้หนูทดลองกินยาไป1เม็ดทำให้หนูทดลองสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ อาร์ตเห็นดังนั้น จึงเข้าไปจัดการบอดี้การ์ดและเข้าไปชิดตัวบิ๊กกี้ ระหว่างนั้น แฟรงค์ตามรถตำรวจลับมาถึงแหล่งกบดาน และได้เจอกับโรบิน เขาจึงให้โรบินดูรูปอาร์ตและถามว่ารู้ไหมชายคนนี้อยู่ที่ไหน โรบินจึงบอกว่าอยู่ข้างใน แฟรงค์จึงบุกเข้าไปในผับ ในขณะที่อาร์ตจับบิ๊กกี้เป็นตัวประกัน มือปืนหลายคนต่างหันปืนใส่กันและกัน ทันใดนั้นมีคนหนึ่งกินยาไป1เม็ดแล้วร่างระเบิด ทำให้ทั้งหมดที่เหลือยิงกันชุลมุน สุดท้ายเหลือแค่บิ๊กกี้และอาร์ตที่รอดชีวิต แฟรงค์เข้ามาพอดี และบอกให้อาร์ตวางปืนลง เมื่อสบโอกาส บิ๊กกี้จึงหยิบยาขึ้นมากิน1เม็ดทำให้กลายร่างเป็นตัวขนาดใหญ่ ทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีบิ๊กกี้ อาร์ตเห็นถังบรรจุวัตถุไวไฟ จึงล่อให้บิ๊กกี้มาทางถังดังกล่าว แล้วยิงปืนไปที่ถังแก๊ส เกิดระเบิดขึ้นมา บิ๊กกี้ตายในที่สุด หลังจากจบเรื่องดังกล่าว แฟรงค์จับตัวอาร์ตไปยังสถานีตำรวจ และบอกให้โรบินกลับบ้านไป โรบินระหว่างขับมอเตอร์ไซค์เห็นคนน่าสงสัยจึงติดตามไป ส่วนทางด้านอาร์ตและแฟรงค์ระหว่างที่นั่งในรถ อาร์ตบอกว่าไม่สงสัยเหรอว่าทำไมยาตัวนี้ถึงยังไม่ผิดกฎหมาย เพราะผู้มีอำนาจติดสินบนตำรวจ และหาเงินจากยาตัวนี้ได้ แฟรงค์เมื่อฟังเหตุผลต่างๆ จึงทำตามแผนที่อาร์ตบอก โดยปล่อยให้ตำรวจลับจับตัวอาร์ตไป แล้วแฟรงค์ตามคนที่จับตัวอาร์ตไป อาร์ตถูกจับไปยังท่าเรือ ซึ่งมีการ์ดเนอร์ หัวหน้าโครงการยาพลังฮีโร่รออยู่ การ์ดเนอร์สั่งให้ขังอาร์ตไว้ใต้ท้องเรือ โรบินที่แอบอยู่ตรงหน้าทางเข้าท่าเรือ แฟรงค์เห็นเข้าพอดี แฟรงค์จึงบอกให้โรบินเฝ้าต้นทางไว้ เขาจะเข้าไปช่วยอาร์ต โดยก่อนเข้าไปนั้น แฟรงค์ได้กินยาเข้าไป1เม็ด และจัดการกับรปภ.ไปหลายนาย โรบินเห็นดังนั้น จึงลอบเข้าไปในเรือเช่นกัน หลังจากนั้น แฟรงค์และโรบินบุกไปถึงห้องควบคุมประตูเรือ แฟรงค์บอกให้โรบินเปิดปิดประตูให้เขา เขาจะได้ลงไปช่วยอาร์ต เมื่อการ์เนอร์รู้ว่าห้องควบคุมถูกยึด เธอจึงสั่งให้ลูกน้องไปจัดการโรบิน เมื่อลูกน้องมาถึงห้องควบคุม โรบินแอบทันซะก่อน ทำให้ลูกน้องลงไปหาอาร์ต ซึ่งอาร์ตได้ขู่บอดี้การ์ดที่คุมตัวเขาให้ปล่อยตัว อาร์ตกำลังจะสู้กับลูกน้องของการ์เนอร์ แต่แฟรงค์มาซะก่อน แล้วส่งปืนลูกซองให้อาร์ต อาร์ตยิงลูกน้องการ์เนอร์ตายคาที่ ระหว่างนั้น โรบินไปยังห้องที่ขังเทรซี่ ซึ่งเป็นลูกสาวของอาร์ต เมื่อเจอเทรซี่ เธอจึงพาเทรซี่หนีไปยังหน้าเรือที่นัดพบไว้กับแฟรงค์ แฟรงค์และอาร์ตจึงหนีไปยังหน้าเรือเช่นกัน จนทำให้ทั้งสองพ่อลูกได้เจอกัน ทั้งสี่คิดจะหลบหนีโดยใช้เรือกู้ภัย โดยมีสมุนของการ์เนอร์มาสกัดไว้ อาร์ตจึงบอกให้ทั้งสามหนีไปก่อน เขาจัดการเอง แฟรงค์จึงนำเทซี่หนีลงเรือกู้ภัย ส่วนโรบินปีนไปบนตะขอเรือ แล้วเหวี่ยงใส่สมุนการ์เนอร์ ช่วยอาร์ตได้สำเร็จ อาร์ตบอกให้โรบินไปเจอที่เรือกู้ภัย เมื่ออาร์ตถึงเรือกู้ภัย เขาพบว่าโรบินถูกการ์เนอร์จับตัวไป การ์เนอร์บอกให้อาร์ตออกมามอบตัวซะดีๆ ถ้าไม่อยากให้โรบินตาย อาร์ตจึงออกไปข้างนอก โดยยืนอยู่กลางดงลูกน้องของการ์เนอร์ ทันใดนั้น อาร์ตกินยาไป1เม็ด ทำให้เขาระเบิดพลังเป็นเปลวเพลิง ฆ่าลูกน้องการ์เนอร์ทั้งหมด อาร์ตจึงช่วยโรบินได้สำเร็จ ทั้งหมดจึงหนีโดยใช้เรือกู้ภัย เมื่อทั้งหมดปลอดภัย อาร์ตจึงบอกลาแฟรงค์และโรบิน และให้โรบินไปเอาของที่ท้ายรถเขาหน่อย อาร์ตจึงเดินทางไปพร้อมกับเทซี่ ส่วนโรบินเดินทางไปเอาของที่อาร์ตฝากไว้ พบว่าเป็นกระเป๋าเงินจำนวนมาก ซึ่งมอบให้แก่โรบินนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยอยู่ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกดีครับ ดำเนินเรื่องได้กระชับดี และ CG ตอนปล่อยพลังแต่ละแบบทำได้สมจริงมากๆครับ ใครแฟนหนัง Netflix ชอบหนังแอคชั่นแนะนำครับ เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ